สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้รายการจากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการค่ะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วงเวลาเย็นๆนะคะ 17:30 น.ถึงเวลา 18:00 น.มีดิฉันกนิกาภูผาธรรมและคุณรุจิราเหลืองอุบลอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคามและ Facebook Live และอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังข่าวสารกิจกรรมต่างๆและติดตามรายการนี้ย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะโดยเข้าไปทาง YouTube ผ่านเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการนะคะพบกันวันจันทร์ช่วงเวลาเย็นๆเวลาดีวันนี้นะคะดิฉันมีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจตลอดจนข่าวสารกิจกรรมและสาระน่ารู้สาระประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะสัปดาห์นี้ในช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจคุณรุจิราเหลืองอุบลจะนำเอาสารสนเทศไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือ DVD ที่น่าสนใจมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับทราบสัปดาห์นี้นำมาฝาก3เรื่องนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่องผลงานเชิงวิเคราะห์เรื่องการวิเคราะห์งบการเงินมหาวิทยาลัยมหาสารคามปีงบประมาณ 2555 ถึง 2559 นะคะเรื่องที่2เป็นเรื่องเภสัชวิทยาของยาต้านมะเร็งและเรื่องที่3เป็นเรื่องเดี๋ยวแม่ลากลงนรกซึ่งจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องคอยติดตามรับฟังนะคะส่วนในช่วงของบอกข่าวเล่าแจ้งค่ะดิฉันก็จะนำเอาข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการตลอดจนสิทธิประโยชน์ที่นิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยจะได้รับทราบกันนะคะนำมาฝากสัปดาห์นี้2เรื่องนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่องสำนักวิทยาบริการแจ้งขยายเวลาเปิดให้บริการถึงเวลา 22 นาฬิกาในช่วงก่อนสอบปลายภาคค่ะและข่าวที่2เป็นข่าวสำนักวิทยาบริการขอเชิญแอดไลน์เพื่อรับสิทธิประโยชน์นะคะส่วนในช่วงท้ายของรายการช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างช่วงนี้จะนำเอาสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์นำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะในช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะจะเห็นว่าอากาศบ้านเราก็ มีความร้อนเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะแล้วก็ฝากคุณผู้ฟังอย่าได้ใจร้อนตามนะคะสัปดาห์นี้ทางรายการจึงขอนำเรื่องที่ทำแล้วจะช่วยคลายร้อนลดโลกร้อนได้กับ7วิธีลดโลกร้อนที่คุณเองทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องติดตามรับฟังกันให้ได้ในช่วงท้ายของรายการค่ะสำหรับช่วงนี้ไปรับฟังแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานบริการสารสนเทศกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มารับฟังช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉันรุจิราเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าติดตามและเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมาฝาก 3 เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรก ผลงานเชิงวิเคราะห์เรื่องการวิเคราะห์งบการเงิน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2555 ถึง 2559 ผู้แต่งณัฐนิชาคำตา หนังสือวิจัยเรื่องนี้มีขอบเขตของแนวปฏิบัติตามหลักการและนโยบายบัญชีภาครัฐฉบับที่ 2 พ.ศ. 2546 โดยใช้ข้อมูลงบการเงินของมหาวิทยาลัยมหาสารคามในการวิเคราะห์แม้ว่าการวิเคราะห์งบการเงินจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้งบการเงินมากกว่าการศึกษาจากงบการเงินเพียงอย่างเดียวแต่การวิเคราะห์งบการเงินก็มีข้อจำกัดต่างๆที่ผู้ใช้งบการเงินพึงระมัดระวังก่อนที่จะใช้ข้อจำกัดต่างๆค่ะคุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือวิจัยเรื่องผลงานเชิงวิเคราะห์เรื่องการวิเคราะห์งบการเงินมหาวิทยาลัยมหาสารคามปีงบประมาณ พ.ศ. 2555 ถึง 2559 เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียกวจ 657.3 นหนู 63 ผ.พึ่งหนังสือวิจัยชั้น 4 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะเรื่องต่อไปเภสัชวิทยาของยาต้านมะเร็งผู้แต่งเบญจพรบุราณรัตน์หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้นิพนธ์ขึ้นเพื่อเป็นหนังสืออ่านประกอบในรายวิชาเภสัชวิทยาสำหรับนิสิตในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพรวมถึงแหล่งข้อมูลสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และผู้สนใจโดยทั่วไปหนังสือประกอบด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มยาต้านมะเร็งกลุ่มต่างๆที่ใช้รักษาโรคมะเร็งโดยเนื้อหาได้อธิบายถึงเภสัชศาสตร์ของยาการออกฤทธิ์ของยาในระดับโมเลกุลผลของยาต่อร่างกายการนำไปใช้ประโยชน์ทางคลินิกที่เชื่อมโยงกับการรักษามะเร็งในแต่ละชนิดคุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเภสัชวิทยาของยาต้านมะเร็งเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 15.19 บใบไม้ 82 พสำเภาหนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะเรื่องต่อไปเดี๋ยวแม่ลากลงนรกผู้แต่งบริษัทบุมแรงออนไลน์ DVD เรื่องเดี๋ยวแม่ลากลงนรกภาพยนตร์สยองขวัญอินโดนีเซียนี่คือภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างจากปรากฏการณ์หลอนลั่นเป็นอันดับหนึ่งจากทุกประเทศที่เข้าฉายว่าด้วยเรื่องราวสุดสยองที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของรีนี่เมื่อแม่ของเธอเสียชีวิตลงอย่างเป็นปริศนาทิ้งให้ครอบครัวของเธอต้องสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของแม่แต่ยิ่งค้นหาก็ยิ่งนำไปสู่เหตุการณ์หลอนสุดสะพรึงเมื่อความอาฆาตบางอย่างได้พาแม่ของพวกเธอกลับมาจากความตายเพื่อลากทุกชีวิตที่เหลือในครอบครัวไปลงนรกเมื่อเสียงกระดิ่งดังคือสัญญาณแห่งความตายคุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่องเดี๋ยวแม่ลากลงนรกได้ที่เรียก DVD 5244 ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ B เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะช่วงนี้ไปรับฟังคุณกนิกาภูผาธรรมในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมของสำนักวิทยาบริการและมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาบอกเล่าคุณผู้ฟังได้รับทราบดังนี้ค่ะข่าวแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามอาคารวิทยาบริการ A แจ้งขยายเวลาเปิดให้บริการพื้นที่นั่งอ่านในช่วงนิสิตเตรียมสอบและระหว่างสอบปลายภาคภาคปลายประจำปีการศึกษา 2562 นะคะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมถึงวันที่ 8 เมษายน 2563 โดยเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาค่ะให้บริการพื้นที่นั่งอ่านที่บริเวณชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 บริการยืมคืนผ่านเครื่องยืมคืนอัตโนมัติบริการสืบค้นสารสนเทศผ่านเว็บ OPAC บริการตอบคำถามและช่วยการค้นคว้าบริการที่ห้องศูนย์สารนิเทศอีสานสิรินธรและบริการอ่านหนังสือที่ห้องอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ของดให้บริการที่ศูนย์เรียนรู้ Digital Learning Park อาคารวิทยาบริการ B ค่ะในช่วงใกล้สอบแบบนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนิสิตมาอ่านหนังสือที่สำนักวิทยาบริการกันนะคะสำนักวิทยาบริการขอเป็นกำลังใจให้นิสิตได้เกรด A กันทุกคนค่ะและสำนักวิทยาบริการขอแจ้งปรับเปลี่ยนเวลาให้บริการห้องศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองที่บริเวณชั้น 4 นะคะเปลี่ยนจากเดิมนะคะเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ให้บริการเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 19:30 น.ส่วนวันอาทิตย์นั้นจะให้บริการห้องศึกษาค้นคว้าตั้งแต่เวลา 8 น.ถึงเวลา 17:30 น.โดยจะเริ่มปรับเปลี่ยนเวลาให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะและข่าวที่ 2 เป็นข่าวสำนักวิทยาบริการขอเชิญแอดไลน์เพื่อรับสิทธิประโยชน์สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอเชิญชวนนิสิตคณาจารย์บุคลากรนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามและผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะมาเป็นเพื่อนกับเราทางช่องทางไลน์นะคะเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายได้แก่การรีนิวหนังสือวิธีดาวน์โหลด full text การยืมระหว่างห้องสมุดบริการมารีเน็ตบริการอบรมสืบค้นสารสนเทศแนะนำบริการ e-request ยืมระหว่างศูนย์บริการแนะนำสั่งซื้อหนังสือบริการบรรณานิทัศน์ออนไลน์หรือหากมีปัญหาทำอย่างไรเมื่อหาหนังสือไม่พบบนชั้นนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารกิจกรรมและสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือเข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการใช้บริการได้อย่างรวดเร็วโดยมี YouTube แนะนำการใช้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะมาเป็นเพื่อน LINE แอดกับสำนักวิทยาบริการกันนะคะโดยพิมพ์ ID @MSU Library นะคะแล้วคุณจะรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ค่ะช่วงนี้ไปรับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง มาพบกันในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันนะคะช่วงนี้ดิฉันจะนำเอาเกร็ดความรู้สาระความรู้สาระประโยชน์และเรื่องที่น่าสนใจนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะในสัปดาห์นี้ในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะบ้านเราก็เรียกได้ว่าจะร้อนระอุขึ้นทุกๆวันนะคะก็ฝากคุณผู้ฟังรักษาสุขภาพกายและใจอย่าให้ร้อนตามไปกับอากาศนะคะสัปดาห์นี้ทางรายการจึงขอนำเอาเรื่องที่ทำแล้วจะช่วยคลายร้อนช่วยลดโลกร้อนได้นะคะกับ7วิธีลดโลกร้อนที่คุณเองทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันมาลองทำดูกันนะคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ www.dtac.co.th ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ทุกคนคงตระหนักถึงปัญหาใหญ่ระดับโลกที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาตินะคะนั่นก็คือปัญหาภาวะโลกร้อนที่กระจายความเสียหายไปทั่วพื้นที่ทั่วโลกและค่อยๆเพิ่มความรุนแรง และสร้างการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่เห็นชัดที่สุดก็คือระดับอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่งผลให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย ทั้งนี้สาเหตุของโลกร้อนหลักๆก็มาจากน้ำมือของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ ในเมื่อเราทุกคนก็รู้ถึงปัญหารู้ถึงสาเหตุของโลกร้อนแล้วนะคะ วันนี้จึงมีวิธีลดโลกร้อนที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันมาฝากค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือวิธีลดโลกร้อนด้วยการลดใช้ถุงพลาสติกและขยะพลาสติก ถุงพลาสติกเป็นของใช้ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ถุงพลาสติกเป็นต้นเหตุใหญ่และเป็นสาเหตุของโลกร้อน เนื่องจากถุงพลาสติกจำเป็นต้องใช้เวลา 450 กว่าปีในการย่อยสลาย แถมการเผาถุงพลาสติกยังก่อให้เกิดสารพิษที่เป็นมลพิษทางอากาศ และสัตว์โลกมากมายนะคะ ต้องเสียชีวิตเพราะถุงพลาสติกและขยะพลาสติกที่เราใช้แล้วทิ้งดังนั้นวิธีลดโลกร้อนที่ทำได้ในชีวิตประจำวันก็คือลดใช้ถุงพลาสติกเป็นอันดับแรกค่ะ หันมาใช้กระเป๋าผ้าหรือว่าหาซื้อของเล็กๆน้อยๆก็ควรปฏิเสธที่จะรับถุงพลาสติกนะคะ วิธีที่2เป็นการลดด้วยการลดการทานอาหารจากต่างถิ่น การที่เราเลือกกินอาหารที่มาจากต่างถิ่นหรือว่าต่างประเทศนะคะ จำเป็นจะต้องขนส่งด้วยยานพาหนะหลายทอด ทำให้เกิดการสร้างมลพิษในอากาศมากขึ้น ดังนั้นเมื่อเรากินอาหารที่มาจากถิ่นต่างๆ การขนส่งก็จะมากขึ้น และเกิดการปล่อยก๊าซพิษไปในชั้นบรรยากาศมากขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีลดโลกร้อนที่เราทำได้ก็คือหันมารับประทานอาหารพืชผักที่ปลูกในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ วิธีที่3นะคะ เป็นวิธีลดโลกร้อนด้วยการลดบริโภคเนื้อสัตว์ การทำปศุสัตว์ขนาดใหญ่นะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่ในการทำถึง2ใน3ของการทำเกษตรกรทั้งหมด เมื่อจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่มาก จึงทำให้เกิดการเผาทำลายป่า เพื่อนำพื้นที่ดังกล่าวมาเลี้ยงสัตว์นะคะ จะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกขึ้น นอกจากนี้การทำปศุสัตว์ยังก่อให้เกิดก๊าซมีเทนจำนวนมหาศาล ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นสาเหตุของโลกร้อน วิธีลดโลกร้อนที่ง่ายที่สุดก็คือลดการบริโภคเนื้อสัตว์ลง และหันไปทานพืชผักแทนค่ะ วิธีที่4นะคะ ลดโลกร้อนด้วยการลดใช้ยานพาหนะส่วนตัว ยานพาหนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าจักรยานยนต์ จะปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ เป็นจำนวนมาก ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของโลกร้อนนะคะ ดังนั้นวิธีลดโลกร้อนที่ทุกคนสามารถช่วยกันทำได้ก็คือการหันไปใช้รถโดยสารสาธารณะแทนรถยนต์ส่วนตัว หากจะไปข้างนอกควรไปพร้อมกันหลายๆคน หรือหากต้องเดินทางไม่ไกลจากหน้าปากซอย ก็ลองเปลี่ยนมาปั่นจักรยานนะคะ นอกจากจะช่วยลดโลกร้อนแล้วยังช่วยให้เราได้ออกกำลังกายอีกด้วยค่ะวิธีที่ 5 นะคะ วิธีลดโลกร้อนด้วยการลดการกินอาหารแช่แข็ง อาหารแช่แข็งที่เรากินกันบ่อยๆ เนื่องจากความสะดวกสบายและรวดเร็วนะคะ แต่จริงๆแล้วกระบวนการผลิตการขนส่ง และการเก็บรักษาจำเป็นต้องใช้พลังงานสูง ทั้งพลังงานในการผลิตการขนส่งที่ต้องมาพร้อมห้องเย็น และการเก็บรักษาในห้องเย็นนะคะ เมื่อจะทานยังต้องใช้พลังงานจากไมโครเวฟ แถมบรรจุภัณฑ์ยังเป็นกล่องพลาสติก ความสะดวกที่ได้จากอาหารแช่แข็ง1กล่อง เป็นการสูญเสียพลังงาน และเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนแบบที่เราคาดไม่ถึง วิธีลดโลกร้อนที่เราทำได้ก็คือการหันมาหาอาหารที่ทำใหม่ๆจะดีกว่าค่ะ วิธีที่ 6 นะคะ เป็นวิธีลดโลกร้อนด้วยการเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED ปัจจุบันมีหลอดไฟหลากหลายชนิดนะคะ หลอดไฟที่เป็นตัวการในการก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดก็คือหลอดไส้ที่กินไฟสว่างไม่มากพอ แถมยังก่อให้เกิดความร้อนอีกด้วยนะคะ ทางที่ดีควรเปลี่ยนมาใช้หลอดตะเกียบ หรือเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED แทน เพราะว่าหลอดไฟ LED กินไฟน้อยสว่างมาก ไม่ทำให้เกิดความร้อน ไม่ก่อสารคาร์บอนไดออกไซด์ และอายุการใช้งานยาวนานนะคะ การเปลี่ยนหลอดไฟมาใช้ LED จึงเป็นอีกวิธีลดโลกร้อนง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ และวิธีที่ 7 วิธีสุดท้าย ลดโลกร้อนด้วยการลดการใช้เครื่องปรับอากาศ อากาศร้อนๆบ้านไหนมีแอร์หรือเครื่องปรับอากาศก็จะต้องเปิดเป็นธรรมดานะคะ แต่เครื่องปรับอากาศที่มีใช้กันแทบทุกบ้านนั้นเป็นสาเหตุของโลกร้อนเช่นกันค่ะ เนื่องจากเครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องไฟฟ้าที่กินไฟฟ้าสูง ปล่อยความร้อนออกสู่อากาศ และน้ำยาแอร์บางชนิดยังปล่อยสารที่ทำลายชั้นบรรยากาศ ดังนั้นวิธีลดโลกร้อนที่เราช่วยกันได้ก็คือตั้งเวลาเปิดปิดแอร์ ใช้แอร์ให้น้อยลงนะคะ ปรับอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เปิดหน้าต่างรับลมมากขึ้น ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาในบ้าน เท่านี้ก็เป็นอีกทางที่ทุกคนสามารถช่วยได้ค่ะ เมื่อเราลองพิจารณาอย่างจริงจังแล้วนะคะ จะพบว่ากิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราก็เป็นสาเหตุของโลกร้อน ทั้งแบบที่เรารู้ตัวและก็ไม่รู้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น การใช้พลาสติกหรือพฤติกรรมการบริโภคอาหารเองก็ตามนะคะหากเราช่วยกันคนละไม้คนละมือทำตามวิธีลดโลกร้อนที่แนะนำกันข้างต้นให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะเชื่อว่าจะสามารถลดภาวะโลกร้อนได้พอสมควรนะคะแต่ถ้าเราทำคนเดียวอาจจะไม่ส่งผลอย่างเห็นได้ชัดนะคะดังนั้นควรที่จะไปแนะนำบอกต่อวิธีลดโลกร้อนเหล่านี้ให้กับคนในบ้านเพื่อนร่วมชั้นเพื่อนร่วมงานและก็คนรอบๆตัวนะคะเพื่อโลกของเราจะได้สามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะซึ่งในช่วงท้ายนี้สำนักวิทยาบริการก็มีมาตรการห่วงใยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะโดยสำนักวิทยาบริการปฏิบัติตามประกาศของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 มาตรการที่ 2 นะคะมีไข้ไอจามงดเข้าใช้บริการนิสิตบุคลากรหรือผู้ใช้บริการนะคะที่มีอาการไข้ไอจามหรือมีอุณหภูมิร่างกายเกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะคะขอความร่วมมืองดเข้าใช้บริการห้องสมุดโดยเด็ดขาดค่ะมาตรการที่ 3 บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบริเวณประตูทางเข้าณอาคารสำนักวิทยาบริการ A ห้องอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมงและ Digital Learning Park อาคารวิทยาบริการ B นะคะมาตรการที่ 4 มั่นใจอุปกรณ์ปลอดเชื้อโรคสำนักวิทยาบริการทำความสะอาดพื้นที่และอุปกรณ์บริการต่างๆเช่นหูฟังคีย์บอร์ดเมาส์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกครั้งที่ผ่านการใช้บริการนะคะมาตรการที่ 5 สวมหน้ากากอนามัยค่ะนิสิตผู้ใช้บริการและบุคลากรให้สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตลอดเวลาและมาตรการที่ 6 ล้างมือบ่อยๆให้ถูกวิธีนะคะเชิญชวนทุกท่านมาล้างมือให้ถูกวิธีด้วยสบู่เป็นประจำค่ะด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็อยากจะฝากถึงทุกท่านอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจไปแต่ก็อย่าได้ประมาทในการระมัดระวังป้องกันตัวเองนะคะโดยฝากให้ทุกท่านดูแลตัวเองพื้นฐานเลยนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆใส่แมสเมื่อไม่สบายหรือว่าต้องออกไปบริเวณที่มีผู้คนแออัดหรือว่าบริเวณที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคก็หวังว่าประชาชนชาวไทยและทั่วโลกจะผ่านวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะดิฉันกนิกาภูผาธรรมคุณรุจิราเหลืองอุบลพร้อมด้วยคุณอารยะเสนาคุณต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ